พบกับเรา ดร.เกียรติศักดิ์ ทนายธนิพนธ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ และทีมทนายความ
สวัสดีครับผมทนายดวงรัตน์ศรีนวลครับทนายความในทีมดร.เกียรติศักดิ์ทนายความวิถีพุทธและเนติบัณฑิตไทยนะครับวันนี้นะครับจะให้ความรู้เกี่ยวกับพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์นะครับพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะครับผมตามมาตราเจ็ดนะครับวางหลักกฎหมายไว้ดังนี้นะครับผมสิ่งดังต่อไปนี้ไม่ถือว่าเป็น อ่า มีลิขสิทธิ์ตามพระราชบัญญัตินี้นะครับ วงเล็บหนึ่งครับข่าวประจำวันและข้อเท็จจริงต่างๆที่มีลักษณะเป็นเพียงข่าวสารอันมิใช่งานในแผนก วรรณคดีนะครับผมแผนกวิทยาศาสตร์หรือแผนกศิลปะนะครับผม ตามวงเล็บสองนะครับ รัฐธรรมนูญและกฎหมายนะครับผม วงเล็บสามครับระเบียบข้อบังคับประกาศคำสั่งคำชี้แจงและหนังสือโต้ตอบของกระทรวงทบวงกรมหน่วยงานอื่นใดของรัฐหรือท้องถิ่นนะครับ วงเล็บสี่นะครับคำพิพากษาคำสั่งคำวินิจฉัยรายงานของ ทางราชการนะครับ วงเล็บห้านะครับคำแปลและการรวบรวมสิ่งต่างๆตามอนุหนึ่งถึงตามวงเล็บหนึ่งนะครับถึงสี่ที่กระทรวง ทบวงกรมหรือหน่วยงานอื่นใดของรัฐ ท้องถิ่นจัดทำขึ้นนะครับ ที่ผมกล่าวไปนะครับคือสิ่งนี้ ไม่ได้รับการคุ้มครองตามทรัพย์สินทางปัญญานะครับที่จะสามารถนำมาฟ้องร้องคดีได้นะครับเป็นสิ่งที่ไม่ห่วงห้ามให้บุคคลนั้น ในการนำมาใช้ประโยชน์นะครับผม ตามความรู้ที่ให้ไปนะครับจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยแก่ผู้ฟังนะครับผม ผมทนายดวงรัตน์ทนายความในทีมดร.เกียรติศักดิ์ทนายความวิถีพุทธและเนติบัณฑิตไทยนะครับเขากล่าวกับท่านว่าหากท่านไม่รับความเป็นธรรมแล้วยากจนทางสภาทนายความนะครับมีทนายให้คำปรึกษาแก่ท่านฟรีนะครับ ถ้าท่านยากจนและไม่รับความเป็นธรรมจริงๆนะครับผม สุดท้ายนี้นะครับผมทนายดวงรัตน์ทนายความในทีมดร.เกียรติศักดิ์ทนายความวิถีพุทธและเนติบัณฑิตไทยนะครับ นะครับขอบคุณที่กดไลค์ขอบคุณที่กดแชร์ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมทนายดวงรัตน์ศรีนวลทนายความในทีมดร.เกียรติศักดิ์ทนายความวิถีพุทธและเนติบัณฑิตไทยสวัสดีครับ